أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال المصنف رحمه الله تعالى Dan enam hari daripada Syawal. เรากำลังพูดถึง การถือศีลอดที่เป็นสุนัตอยู่นะครับ เอ่อ เมื่อวานเราต่อเนื่องจากเมื่อวานก็คือหลังจาก เราได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง บวชสุนัตเนี่ย นะครับบวชสุนัตมีมากเลยนะครับ เช่น การถือศีลอดในวันอาราฟะห์อย่างเมื่อวันที่ชี้แจงมาแล้ว นะครับก็คือวันที่เก้า ของเดือนซุลฮิจญะห์ แล้วก็วันอาชูเราะห์ นั่นหมายถึงก็วันที่สิบของเดือนมุฮัรรอม นะครับวันที่สิบแต่สุนัต ให้เราถือตั้งแต่วันที่เก้า นะครับ เก้า สิบ ของเดือนมุฮัรรอม แล้วก็อายามุลบัยต นะครับก็คือ วันที่ขาวสะอาด ก็คือวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับที่บอกวันขาวสะอาดหมายถึงว่าท้องฟ้าเนี่ย สว่างจ้านะครับติดไปข้างขึ้นนะครับขึ้นสิบสามค่ำ สิบสี่ค่ำแล้วก็สิบห้าค่ำนะครับสุนัตให้เราถือศีลอดด้วย และจะเนียดว่าไงล่ะครับก็เนียดว่าข้าพเจ้าถือศีลอดสุนัตในวันที่สิบสาม นะครับของเดือนอาชูอาของทุกๆของของเดือนนี้ นะครับข้าพเจ้าถือศีลอดสุนัตในวันที่สิบสี่ของเดือนนี้ นะครับเดือนอะไรเดือนนี้ก็คือเช่นมันอย่างอ่า เดือนซอฟาก็เป็นซอฟา นะครับถ้าเป็นเดือน มุฮัรรอมก็เป็นมุฮัรรอมไม่ว่าแล้วนะตกก็วันที่ สิบสามของเดือน ก็เน็ตข้าพเจ้าถือศีลอดสุนัต นะครับในวันที่สิบสาม พออีกวันนึงวันที่สิบสี่อีกวันวันที่สิบห้าของเดือน แล้วก็ ในรอบเดือนอีกก็คือในเขาเรียกอายามซุด อาสวัสดนะครับก็คือ ในคืนที่มืด อายะตุฮารียังกะดัวปุลุ ก็คือวันที่ยี่สิบแปด dua puluh lapan ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็สามสิบ Dan enam hari daripada Syawal และก็หกวันจากเดือนชะฮวาน นะครับ Dan dan berhubung dengan dengan hari raya terlebih afdal แต่การที่เราถือศีลอดในเดือนชะฮวานเนี่ยนะต่อเนื่องจากหลังจากรอยอแล้วเนี่ยคือเป็นเรื่องดีมากๆเลยอับดอนจะได้ผลบุญมากกว่า ทีนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาอยู่ว่า บางคนบอกว่า จะต้องติดต่อกันเลยหมายถึงว่าหลังจากรอยอแล้วเนี่ยก็ต้องเริ่มวันที่หนึ่งของชะฮวานบวชวันแรกวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันหก แต่ถ้าไปบวชหลังจากนี้ถือว่าไม่ได้ไม่ใช่นะครับ คือให้ติดต่อกันไงท่านนบีบอกว่า ใครถือศีลอดซุมะอัตบะอะฮูหลังจากนั้นหลังจาก หมายถึงว่าหลังถือศีลมังซอมารอมฎอนบุคคลใดถือศีลอดในรอมฎอนซุมะอัตบะอะฮู เสร็จจากรอมฎอนแล้วก็ต่อเนื่อง คำว่าอัตบะอาเนี่ยนะ จะบวชเดือนชะวานในวันที่เท่าไหร่ของเดือนก็ได้แต่ให้ต่อเนื่องกันถ้าไปเริ่มตั้งแต่วันที่สิบชะวานไปถึงสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะมันก็จะได้หกวัน ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าไม่สะดวกเราจะเที่ยวอีกไม่สะดวกวันที่สิบเราก็เลื่อนไปอีกนะครับเป็นวันที่สิบห้าหรือวันที่ยี่สิบ นะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จบแค่วันที่ยี่สิบห้า หกวัน นี่คือให้ต่อเนื่องหมายถึงว่าคุณจะไปเริ่มในช่วงไหนก็ได้ ของชาวานนะครับไปเริ่มวันที่สิบชาวานก็ได้แต่ให้ต่อเนื่องกันเลย อย่าเป็นระยะอย่าขาดเด็ดขาด แล้วก็สองจะเป็นปลายเดือนก็ได้นะครับหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามหรือว่าอ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบเก้าได้หกวัน นะครับแต่ การถือศีลอดต่อเนื่องนะครับชาวาน หมายถึงว่าพอเริ่มหลังอ่านหลังจากวันรายอแล้วเมื่อวานนะนะเมื่อวันวันรายออ่าวันนี้ชาวานวันที่หนึ่งชาวานนะวันที่หนึ่งชาวานก็คือวันรายอหมายถึงเป็นวันที่สองของชาวานต่อเนื่องเลยหลังจากรายอแล้ววันนี้นะพรุ่งนี้ก็บวชเลย อ่าบวชต่อเนื่องไปกระทั่งหกวันนี่จะดีที่สุดนะครับถือว่าเป็นอับดอนที่สุดเลย อ่าถ้าเราสะดวกให้ ให้เริ่มเลยวันนั้นแต่ถ้าไม่สะดวกวันไหนก็ได้แต่ให้ต่อเนื่องถ้าเริ่มวันที่เจ็ดก็ ต่อเนื่องจากวันที่เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับต้องเป็นอย่างนี้ Dan puasa hari Isnin แล้วก็ถือศีลอด ในวันจันทร์ ของทุกๆเดือน ในสุนัต Dan Khamis แล้วก็ถือบวชในวันพฤหัส นะครับวันพฤหัส อาทิตย์หนึ่งนะมันจะมีสองวันเราบวชนะ หนึ่งวันจันทร์สองก็วันพฤหัสทุกวันทุกอาทิตย์แหละทุกอาทิตย์ของเดือนหมายถึงว่า วันจันทร์ นะครับ วันจันทร์ของทุกๆเดือนเลย นะครับวันจันทร์กับวันพฤหัส และให้บวชยังไงข้าพเจ้าสุนัตนะครับข้าพเจ้าถือบวชสุนัตในวันจันทร์ข้าพเจ้าถือบวชสุนัตข้าพเจ้าถือศีลอด สุนัตวันพฤหัสเนี่ยก็นี้เป็นอย่างนั้นกันเลยบอกข้าพเจ้าถือบวชก็คือจบ มันก็จะได้บวชบวชอะไรล่ะบวชสุนัตของวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัส Dan puasa hari Arbi'a แล้วก็ถือศีลอดในวันพุธ ก็ถือสุนัตเช่นเดียวกัน นะครับในวันพุธก็สุนัตก็ถือบวชเช่นเดียวกัน Dan puasa hari Mi'raj แล้วก็ถือศีลอดในวันมิอรอจนะครับในวันที่นบีขึ้นนบีเดินทางไปบนฟ้านะนะมิอรอจเนี่ย อิสรอก็หมายถึงว่าเดินทางจาก มักกะห์ สู่ไบตุลมักดิสก็คือกรุงเยรูซาเล็มมิอรอจก็ขึ้นจากเยรูซาเล็มนะครับไปบนฟากฟ้า นะครับนี่เรียกว่าสุนัตในค่ำที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดของเดือน อ่านะครับเดือนอิสรอนั่นแหละนะครับ <coughs> ก่อนจากเราถือบวชนี่คือ มิอรอจมันผ่านมาแล้วนะเช่นเป็นอ่าเป็นเดือนของ ถ้าจะไม่ผิดเป็นเดือนเดือนชะบานนะ เออนั่นแหละประมาณนั้น อ่าเดือนระยับทุกทีไม่ใช่ชะบาน อ่ามาชาอัลลอฮ์ เดือนระยับนะครับขึ้นยี่สิบเจ็ดค่ำ ไอ้ในในวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือน นะยี่สิบเจ็ดของเดือนวันที่ยี่สิบเจ็ด มิอรอจ Dan sunat puasa pada hari yang tidak ada bagi seorang makanan yang dimakankan dia. แล้วก็สุนัตให้ถือศีลอดอีกนะครับในวันไหนครับ ในวันที่ ไม่มีอาหารบริโภคสำหรับเขาวันนั้น อ่านะ bagi seorang yang dimakankan dia. Dan sunat puasa pada hari yang tidak ada bagi seorang makanan. สุนัตให้ถือศีลอดในวันที่บุคคลคนนั้นเนี่ยนะไม่มีอาหารที่จะบริโภคที่จะกินในวันนั้น หมายถึงว่า อ่านะไม่มีอะไรที่จะกิน ของหวานของคาว อาหาร สดอาหารแห้งก็ไม่มีกินหมดไม่มีอะไรกินเลยวันนั้นทั้งวันเลย นะครับไม่มีของกินก็สุนัตให้ถือบวชจ้ะ เหตุถ้าเราถือศีลอดมันก็จะไร้กังวล นะครับไม่ต้องมานั่ง คิดมากอยู่นะครับไม่ต้องมานั่งคุยไม่ต้องคิดว่าเออฉันจะกินอะไรเพราะท่านชื่อบวชแล้วก็คือจบ อ่าพอถือบวชแล้วก็ถือว่าจบกัน Dan puasa Asyurul Hurum แล้วก็ถือศีลอด นะครับในเดือนอัชฮุรุนฮารุมฮุรุม ถือศีลอดในเดือนที่ฮารามเดือนฮุรุม เหตุทำไมเขาต้องเรียกว่าอัชฮุรุลฮุรุมล่ะก็เป็นเขาเรียกว่าเหตุที่เรียกว่าอัชฮุรุลฮุรุมเนี่ยนะ อ่าก็เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ย นะครับใน สามสี่ เดือนนี้นะเช่นอ่าเดือนรอญับซุลกออิดะห์ซุลฮิจญะห์มุฮัรรอมสี่เดือนนี้เป็นเดือนที่ นะครับห้ามไม่ให้ทำสงครามกันในเดือนในสี่เดือนนั้น อ่าเรียกว่าเป็นไบอะห์ก็ว่าได้เลยนะกับกาเฟรเนี่ย คือเขาจะทำมตินะครับจะทำไบอะห์จะทำ สนธิสัญญากันว่าเราจะไม่ ทำสงครามเราจะไม่ฆ่าฟันกันในช่วงสี่เดือน นะครับเดือนไหนบ้าง อ่ายะอิตุฟัซอระยับก็คือถือศีลอดในเดือนระยับระยับ dan Zulqa'dah ก็เดือนซุลกออิดะห์ ซุลฮิจญะห์และก็ เดือนมุฮัรรอมและก็เดือนมุฮัรรอม นะครับสี่เดือนด้วยกันก็คือระยับซุลกออิดะห์ซุลฮิจญะห์และก็มุฮัรรอมสี่เดือน เพราะว่าที่ได้ประกาศเป็นเช่นนี้ก็ว่าสี่เดือนนี้เป็นเดือนอิบาดัต เพราะว่า หลังจากรอมฎอนแล้วเนี่ยนะ ไม่กี่วันก็จะเข้าเดือนซุลฮิจญะห์ ฮุจญะห์ทุกคนจะต้องเตรียมเดินทางตั้งแต่เดือน นะครับตั้งแต่เดือน เดือนบางคนตั้งแต่เดือนชะบานต้องเดินทางบางคนก็เดือนรอมฎอน บางคนก็หลังรอมฎอนแต่สมัยเมื่อก่อนนะครับเวลาจะเดินทางไปเป็นไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ เดือนชะวานเอ้ยโทษที ตั้งแต่เดือนชะบัน นะชะบันไม่ถึงว่าเดินทางแล้วก็เนื่องจากนั่งเรือน้ำไป เรือน้ำขึ้นจากปีนังขึ้นจากท่าเรือนราธิวาสนะครับกว่าจะไปถึงเยดดะห์เนี่ยใช้ระยะใช้ระยะเวลาประมาณ เดือนกว่าจะสองเดือน ทีนี้พอถึงไปนู้นก็ประมาณนั้นแหละประมาณรอมฎอนกว่าๆนะครับบางทีก็อาคิรรอมฎอน บางคนก็ไปถึงในช่วงรอมฎอนพอดี ทีนี้ นะครับมันเป็นสนธิสัญญาตั้งแต่สมัยท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยแหละนะครับประกาศว่าเราจะไม่ทำสงครามกันในช่วงสี่เดือน ก็คือเดือน รอญับนะครับชะบัน นะครับตั้งแต่เดือนรอญับ อืมอ่าซุลกอดะห์นะครับแล้วก็ซุลฮิจญะห์แล้วก็มุฮัรรอมเพราะฉะนั้นใน สามสี่ เดือนนี้นะสุนัตเราบวชบวชในช่วงไหนก็ได้นะครับ Dan puasa Sya'ban และก็ถือศีลอดในเดือนชะบานก็เช่นเดียวกันนะสุนัตให้เราถือศีลอดในเดือนชะบานจะเป็นวันแรกหรือว่าเราบวชให้เป็นประจำนะเช่นวันจันทร์ของชะบานวันพฤหัสของชะบานทุกๆอาทิตย์สองวันอาทิตย์ละสองวันมันอย่างเราปฏิบัติมาปกติเดือนละเดือนหนึ่งมันมีอยู่สี่ครั้งในมันมีอยู่สี่อาทิตย์นะครับสี่อาทิตย์ถ้าเราบวชนะครับเราบวชวันจันทร์วันพฤหัสก็เดือนหนึ่งเราก็ได้ประมาณแปดวันนะครับถือศีลอดได้สุนัตได้ประมาณแปดวันเดือนละแปดตั้งแต่นู่นแหละเอามาตั้งแต่อาจจะเป็นเดือนมุฮัรรอมกระทั่งมาถึงเดือนรอมฎอนนี่แหละนะครับจบแค่ก่อนเข้ารอมฎอนมีสุนัตเราบวชได้ทั้งปีเลยแต่ห้ามไม่ให้บวชทั้งตลอดชีวิตนะครับการที่เราจะมาบวชตลอดชีวิตนี่ไม่ได้นะครับท่านนบีห้ามทีนี้บวชไงบวชวันเว้นวันอันนี้ไม่มีปัญหาบวชวันเว้นวันบวชวันเว้นวันแต่ถ้าหากท่านจะบวชทั้งปีทั้งวันไม่มีวันหยุดเลยนะอันนี้ไม่ได้นะครับ Dan makruh และต่อไปนี้จะบอกว่ามักรุห์นะครับ Menunggankan puasa pada hari Jumaat melainkan dengan dihimpunkan dengan Khamis dengan Sabtu และมักรุห์นะ menunggankan puasa pada hari Jumaat มักรุห์เราไปนะเราไปเป็นเราไปถือศีลอดแค่หนึ่งวันวันศุกร์ตอนนั้นไม่ได้ menunggankan ตอนนี้หมายถึงว่าโดดเดียวโดดเดี่ยวนะครับในการถือศีลอดในวันศุกร์ไม่ได้แล้วจะทำไงล่ะที่บอกกันไม่ได้ตรงนี้คือมามักรุห์ถ้าท่านจะบวชก็ได้แต่มักรุห์มักรุห์เราบวชเฉพาะวันศุกร์นี่มักรุห์และทำไงไม่ต้องมักรุห์ล่ะ melainkan dihimpunkan dengan Khamis เว้นแต่เราจะต้องแยกเว้นแต่เราจะต้องรวมกันด้วยวันพฤหัสเช่นบวชวันพฤหัสแล้วก็ต่อมาถึงวันศุกร์หรืออาตังซับตู้หรือว่าถือวันศุกร์แล้วก็ต่อไปยังวันเสาร์นะฮะอย่าไปบวชอย่าไปถือศีลอดเฉพาะวันศุกร์วันเดียวไม่ได้มักรุห์แล้วจะทำไงล่ะนะครับจะต้องเริ่มต้นจากเริ่มต้นหรือว่าต่อเนื่องมาหลังจากวันศุกร์เริ่มต้นต้องแล้วอ่านหมายถึงว่าต้องถือศีลอดก่อนวันศุกร์หมายถึงว่าถือศีลอดวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์พฤหัสศุกร์หรือศุกร์แล้วก็เสาร์อ่านั่นได้แต่ถ้าถือวันเดียววันศุกร์เฉพาะแต่วันศุกร์เข้าวันศุกร์ก็ถือศีลอดวันศุกร์มักรุห์นะครับ Dan sunat puasa sehari dan berbuka sehari. อ่าและก็สุนัตให้ถือศีลอดหนึ่งวันหยุดหนึ่งวันอ่านี่สุนัตเลยอ่านะถ้าพี่น้องอ่าทำได้นะครับถ้าพี่น้องบริหารได้บริหารจัดจัดการได้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีมากๆอ่าสำหรับพวกเราเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยถือศีลอดหนึ่งวันและก็หยุดหนึ่งวันนะครับพอซอหนึ่งวันหยุดหนึ่งวันพอซอหนึ่งวันหยุดหนึ่งวัน Dan makruh puasa dahri dahar อะไรถือดะฮัดละยะนี่ puasa selama-selamanya อ่าหมายถึงว่าถือศีลอดตลอดชีวิตอืมตลอดทั้งปีเลยอ่าไม่มีวันหยุดนะฮะ selama-selamanya lain daripada dua hari raya อ่าเว้นแต่สองวันรายอ dan tiga hari tasyrik และในสามวันในวันตัชริกหมายถึงว่าทั้งปีเนี่ยยกเว้นแต่วันรายอสองวันนะครับก็คือรอยออีดินฟิตรีวันหนึ่งไม่บวชห้ามบวชแล้วก็อีดินอัตฮาวันหนึ่งห้ามบวชแล้วก็อายามุตัชริกวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองของเดือนอะไรนะอาซุลฮิจญะห์เนี่ยนะครับอ่าสิบเอ็ดอ่าเพราะว่าวันอีดนี่ก็คือวันที่สิบห้ามถือวันตัชริกสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับสิบเอ็ดของเดือนซุลฮิจญะห์สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเขาหยุดแค่นั้นนะครับ Bagi orang yang takut mudarat dengan puasa สำหรับบุคคลที่กลัวว่าจะเกิดอันตรายด้วยการถือศีลอด Atau takut luput mendirikan hak นะหรือว่าเขากลัวว่าจะไม่สามารถที่จะนะไม่สามารถที่จะทำมาอาชีพได้เอมันดีกันเหาะนี่ยนี่มาจะยิบอัดดะไม่สามารถที่จะที่จะกระทำในสิ่งที่วาญิบของเขาเช่นอ่านัฟก็ทำมาหากินนะยี่ก็สุนัตสักลีปนถึงว่าจะเป็นสุนัตก็ตามเถิดไม่ได้ Dan sunat puasa dahri bagi orang yang lainnya แต่สุนัตได้ถือศีลอดได้ตลอดแต่ทั้งปีนะสำหรับคนที่อื่นไปจากนี้คนไม่มีภาระอะไรแล้วเช่นเหมือนอย่างเรามีครอบครัวนะครับมีลูกมีเมียต้องทำมาหากินนะครับการทำมาหากินเนี่ยเช่นประกอบอาชีพประมงประกอบอาชีพทำเกษตรกรทีนี้ถ้าเราถือศีลอดทั้งปีทั้งตลอดวันนะตลอดปี มันจะเป็นเรื่องที่อันตรายต่อร่างกายเราเช่นเราต้องใช้พลังงาน นะกับร่างกายของเราเราต้องใช้พลังงานเยอะมากเลยทีนี้พอเราใช้พลังงานเยอะ สิ่งก็จะตามมาก็คือการสูญเสียพลังงานนั่นเองทำให้อ่อนเพลีย นะครับพอทำให้อ่อนเพลียก็คือจะบวชก็เดี๋ยวก็จะน็อก กลัวจะสลบกลัวจะเป็นลมเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้เนี่ยไม่สะดวกต่อการถือศีลอดตลอด แต่สำหรับคนที่โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรเช่นไม่มีภาระที่จะต้องมารับผิดชอบ ไม่มีครอบครัวสุขภาพโอเคแข็งแรงทุกอย่าง ก็ไม่เป็นไร อ่านะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านนบีก็ห้ามกับพวกเรานั่นแหละมักรุห์นั่นแหละนะยังไงยังไงอย่าถือบวชตลอดชีวิต นะครับ อ่าเช่น ไม่มีวันหยุดเลยนะถือบวชตลอด อ่าอย่างนี้ถือว่า อ่าเป็นเรื่องที่ไม่ปกติแล้วนะครับเป็นเรื่องไม่ปกติสำหรับคนอ่าสามัญชน นะครับปัจจุชนเหมือนอย่างเราปกติเนี่ย นะครับน้อยคนมากที่จะทำได้เว้นแต่ในกรณีผู้ที่ไม่มีภาระอะไร อ่าเช่นไปอยู่ตาม อ่าบนเขาบนป่าในดงอยู่ไม่สนใจต่อโลกข้างนอกแล้ว นะครับอยู่กับการอิบาดัตอย่างเดียว นะครับไม่มี สัมพันธ์อะไรนะครับไม่มีการคบค้าสมาคม กับใครกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราเรียกว่าอุซละห์ นะครับเป็นบุคคลที่ ปลีกแล้วก็หลีกเลี่ยงตัวเองออกจาก นะครับออกจากสังคมมนุษย์ อุซละห์ก็คือ สันโดษไงอยู่สันโดษคำว่าสันโดษอันนี้คือ ปลีกตัวเองออกจากสังคมเพื่อนมนุษย์ ไม่คบค้าสมาคมกับใครแล้ว นอกจากเดินทางไป ตัวเดียว คนเดียวเข้าไปในป่า นะครับไปทำอามัลอิบาดัตอยู่ตลอดชีวิตของพวกเขา ชะตากรรมจะเป็นยังไงเนี่ยทุกอย่างเขายอมทุกอย่างแล้วแต่สำหรับมนุษย์มันอย่างเราทั่วๆไปเนี่ย นะครับคงทำเป็นไม่ได้คงทำไม่ได้หรอกครับก็ด้วยเหตุผลก็คือ หนึ่งมีลูก และอนาคตของลูกนะครับจะต้องให้ ลูกได้มีการศึกษาต้องทำมาหากิน นะครับทั้งสามีภรรยาก็ต้องทำมาหากินกันโดยเฉพาะสังคมไทยเราทุกวันนี้นะครับเราอยู่กันแบบอะไรนะ แบบ นายท้ายนายหัวว่างั้นเถอะ นะครับต้องมีคนพายแล้วก็มีนายหัวด้วย ต้องทำมาหากินทั้งสองคนว่างั้นแต่คนเดียวไม่ไหวหรอก อันนะแค่กรีดยางอย่างเดียวบางคนว่าไม่พอ นะครับต้องทำอย่างอื่นอีกต้องปลูกผักปลูกหญ้าต้องทำมาค้าขายอย่างอื่นอีกถึงจะอยู่กันได้ นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่มากนะครับ ราคานี่มันถูกมันต่ำนะครับเกษตรกรรมมันต่ำราคาเนี่ยก็จะมาอย่างอื่นมา เป็นอาชีพเสริมเพื่อต้องการที่จะหารายได้ นะครับมาเป็นปัจจัยในการดำเนินชีวิตในครอบครัว นะครับเพื่อตัวเอง เพื่อสังคมและก็เพื่ออนาคตที่ดีของลูก อันนี้คือเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคน อาจจะต้องรับผิดชอบนะครับตรงนี้คือขอฝากกับพวกเราทุกคนว่าการที่เราจะถือศีลอดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความพร้อมของเราด้วย อย่าเห็นแต่ว่าได้บุญอย่างเดียว อย่าเห็นแต่ว่าได้สุนัตอันนั้นสุนัตอันนี้สุนัต แต่ต้องนึกถึง สภาพ ในร่างกายของเราด้วยว่า เราพร้อมไหม นะพร้อมที่จะลุยไหม แต่ถ้าเราไม่พร้อม นะครับก็ไม่ต้องอิบาดัตเนี่ยมันก็ยังมีอย่างอื่นเยอะมากอีก เช่นเราไม่ได้ถือศีลอดแต่เราก็ยังมีละหมาดสุนัตอ่านอัลกุรอานเอาเวลาที่ว่างมานั่งอ่านกุรอานเอาเวลาที่ว่าง นะครับมานั่งซิกเกตมานั่งอิสติฆฟาร์เหลือจากนั้นเราก็ไปอยู่ร่วมกันในสังคม หาคบค้าสมาคมกับเพื่อนบ้านนี่แหละครับชีวิตของความเป็นมนุษย์ ที่มีความสมบูรณ์และก็เพียบพร้อมเป็นอย่างนี้เพราะมนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น สัตว์ที่อัลลอฮ์สร้างมามุอาชะเราะห์จะต้อง อ่ามีความสัมพันธ์นะครับจะต้องมีความมุบาชิรมีความสำคัญและก็มีความสังคมกันซึ่งกันและกันต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันซึ่งกันและกันด้วยการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับและก็สร้างมิตรภาพที่ดีนำไปสู่การอยู่ร่วมกันและการพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาติต่อไปนี่คือเป็นสิ่งที่มนุษย์เราทุกคนจะต้องทำนะครับส่วนอย่างอื่น ถือว่านะครับ เป็นเรื่องที่ เราทำได้นะครับตามอัตภาพเท่านั้นเอง นะครับก็ นะครับเรื่องพอซอสุนัตก็เป็นอันจบกันไปนะครับ ต่อไป ตามที่บอยย้ำเอาไว้นะครับหลังจาก บทสุนัตไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะไปพูดถึงเราจะไปต่อในเรื่อง ซะกัตฟิตเราะห์ นะครับทีนี้ซะกัตฟิตเราะห์จะอยู่หน้าที่เท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวพี่น้อง เปิดไปอีกทีหนึ่งซะกัตฟิตเราะห์สำหรับในวันนี้ก็ พูดถึงเรื่องสุนัตเอาแค่นี้ก่อนเป็นอันว่า เรื่องซะกัตฟิตเราะห์นะครับเราอาจจะไปเริ่มกันใน วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ นะครับเริ่มซะกัตฟิตเราะห์ หน้าที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งพี่น้องไปอีกทีหนึ่งทาง ทาง Facebook นะครับถ้าพี่น้องเปิดไปก็ได้นะครับมันก็จะมี อะไรนะซะกัตฟิตเราะห์ ซะกัตฟิตเราะห์อยู่ที่หน้า ห้าสิบแปด นะครับห้าสิบแปดเรื่องซะกัตฟิตเราะห์และก็หลังจากนั้นก็เป็น บทฟีมุสตะฮิกินซะดะกอฮ์ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับที่จะรับซะดะกอฮ์ได้ นะครับสำหรับในวันนี้ก็ ฝากพี่น้องในเรื่องของการถือศีลอดสุนัต เพียงอย่างเดียวนะครับอินชาอัลลอฮ์ในวันพรุ่งนี้ นะพี่น้องเปิดไปเรื่องซะกัตฟิตเราะห์หน้าที่ ห้าสิบแปด นะครับห้าสิบแปด ห้าสิบเก้านะครับกระทั่งไปถึง หน้าที่หกสิบเอ็ด นะครับอันนี้คือรายละเอียด ที่เราจะลงเรียนกันในพรุ่งนี้นะสำหรับในวันนี้บาบอต้องขอ มาอัพกับพี่น้องด้วยว่าว่าจะไลฟ์สดวันนี้ไลฟ์สดไม่ได้นะครับต้องบันทึกเทปไว้ก่อนเพราะบอต้องไปละหมาดมัยยิดอยู่ที่สิงหนครบดีมี พรรคพวกท่านอิหมัมนะครับมัสยิดที่สะพานติณสุลานนท์ฝั่งหัวเขาเขียวนะครับแจ้งมามีญาติเสีย นะครับต้องไปละหมาดมัยยิดที่ มัสยิด นะครับ ที่มัสยิดบ้านหัวเขาเขียวนะเชิงสะพานติณสุลานนท์ฝั่งสิงหนคร ก็วันนี้ก็ อัดเทปนะครับแล้วก็ เฟซลงไปหมายถึงว่าเช็ดลงไปในเฟซเนี่ยนะครับในช่วงประมาณสัก สิบสามนาฬิกามันอยากพี่น้องกำลังเรียนอยู่ในช่วงนี้ขอมาอัพพี่น้องด้วยเพราะเดี๋ยวหลังจากละหมาดมัยยิดเสร็จแล้วจะกลับมาไลฟ์สดเนี่ยนะครับกลัวจะกลับมาไม่ทัน เลยก็ สอนไปทางเทปก่อนหมายถึงอัดเทปก่อนแล้วก็ นะครับเอาเทปนี้ก็ใส่ลงไปในเฟซเพื่อต้องการที่จะให้พี่น้องได้เรียนกันทั่วถึงนะครับทุกๆจังหวัด ของประเทศครับสำหรับในวันนี้ก็ขอพี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญ นะครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกๆคนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ